การแข่งขันแบดมินตันโอลิมปิกเกม 2024 ที่สนามอาดิดาสอารีนาในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ประเภทหญิงเดี่ยวกลุ่มดีแมตช์สุดท้าย เมศุภนิดาเกตุทอง มืออันดับ 16 ของโลกค่ะ พบกับโลซินยาน มืออันดับ 47 ของโลกจากฮ่องกง ผลปรากฏค่ะว่าเมศุภนิดาสามารถเอาชนะโลซินยาน ด้วยชัยชนะ 2-0 เกม คว้าแชมป์กลุ่มดีไปครอง ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ 16 คนสุดท้ายได้สำเร็จค่ะ โดยจะเข้าไปพบแชมป์จากกลุ่ม C ระหว่างอากาเนะ ยามากุชิ มืออันดับ 6 ของโลกจากญี่ปุ่น หรือมิเชลลี มืออันดับ 31 ของโลกจากแคนาดาต่อไป ด้านการแข่งขันประเภทหญิงคู่ค่ะ กิฟต์ จงกลพรรณ กิติธรากุล กับวิว รวินดา ประจงใจ คู่มืออันดับ 10 ของโลก พบกับแบ็คฮานาและลีโซฮี คู่มืออันดับ 3 ของโลกจากเกาหลีใต้ค่ะ ผลปรากฏว่ากิฟต์และวิวค่ะต้านเกาหลีใต้ไม่ไหวจริงๆ พ่ายไป 2 เกมรวด 9-21 และ 12-21 ส่งผลให้กิฟต์และวิวแข่ง 3 แมตช์ชนะ 1 แพ้ 2 ต้องจบเส้นทางในโอลิมปิกเกมไว้เพียงรอบแบ่งกลุ่มเท่านั้น ส่วนแบ็คฮานาและลีโซฮีแข่ง 3 แมตช์ชนะ 2 แพ้ 1 ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศด้วยการเป็นอันดับ 2 ของกลุ่มค่ะ